ชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day เอาละฮะถึงเวลาหวาดเสียวกับเรื่องราวของท้าคนชนคลิป เสียวไม่เสียวฮาไม่ฮาเดี๋ยวรู้นะ
ดูคะแนนก่อน นะแน่นอนนะคะดูคะแนนก่อน
อ่ะดูคะแนนครับ
ตอนนี้คุณฮั่นมีศูนย์คะแนนค่ะ
ศูนย์คะแน น
และน้องแกงส้มนะคะมีหนึ่งคะแนนค่ะ
หนึ่งคะแน น
และโดมก็มีหนึ่งคะแนนค่ะ
หนึ่งคะแนน
รอบนี้สนับสนุนโดยเครื่องสำอางเทลมีค่ะ
อ่ะพร้อมเลยนะท้าคนชนคลิปสามหนุ่มมานี่เลยขบวนการคลิปออกมา
พร้อมแล้วค่ะ มา
เออผมจะคุยกับใครดีจะคุยกับผู้บริหารหรือผู้ปฏิบัติการดีครับ
ตกลงมันแปลว่าอะไร
อ๋อน้องๆเข้าใจคอนเซ็ปต์เรื่องงานของผมเรียบร้อยหมดแล้วทีนี้ก็ไม่ต้องได้สั่งอะไรเขามากมาย
โอ้ ไม่ต้องคลิปแรกครับ
ของหนูเองค่ะ ปั๊บ
อ๋อกระโดดกระโดด
ปั๊บ ปั๊บเอามา
โอ้
ดนตรีมา
ลองโดดดูก่อน
โอ้ยเดี๋ยวไส้ อ้าว เอ้าเอ้ยเอ้ย
ลีลาหน้าทึ่งเด้งดึงตีลังกาค่ะ
ไปดูกัน
ไปดูกันค่ะ
เอาที่
How it changed. But if you wasn't ready, I've been there before. Seen it from afar, but I'm untouchable.
บอดี้ดีมาก
Brushing on my arm ain't uncomfortable.
โอ้
Kinda like a flirt, yeah. Yep, I did that. Maybe it could work.
เอ
You,
อ
you like magic, you can have it. Three in one night, then they call it a
อ้าว
Race me way too sexy.
มาแล้ว ค่ะ
If I gets bucket and she gets naked.
เอา กลับไม่ ได้
Damn, that's cold. Fine young tender with her mama at the show, and she wasn't that old.
ตาย ละ
Oh, somebody might have hit that, get that, Get back, baby, we don't need that.
โอ้ อันนี้ดีอันนี้ดี
Always ready for action. She wants me, shot me, show me what's happening. She wants me, always ready for action. I got a restraining order on my ex-girlfriend.
คงไปเล่นนะ
We had a fight, she pulled a knife. I'm at this bitch, she threw the squeeze on my dick. Crouch, my girlfriend got a girlfriend. I ain't leaving this chick. Well, if you keep the girl, it's something. Despite all the dysfunction, she wanna ride tonight right by your side. So give her what she's wanting.
อ่า เด้งดึง
เอ๊ะมันกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมนะคะ
จังหวะได้ดี จังหวะลอยตัวเขาแบบสามารถที่จะสั่งการได้
เด้ง เด้งเท่าไหร่ไปเท่านั้นเออกลับ
เออกลับมาสู่ที่เดิมได้
ดูแล้วหวั่นแต่ของผมไม่มีหวาดเสียวเกี่ยวกับแฝดฮะแต่อันนี้น่ารักน่ารักคู่แฝดซ่าสตาร์
สู่ที่เดิม เป็นอะไร
อ่านี่นี่ใครอยู่หน้าใครอยู่หลังอ่าเป๊ะเป๊ะ
อ่า
นี่ ไม่มีคนรอด
Today I swear I'm not doing anything. Nothing at all.
ขี้มูกขี้มูกไหลได้แต่
โอ้เจ๋งมาก
Today I don't feel like doing anything.
อ่า
I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. Today I swear I'm not doing anything.
ยืมไปที่บ้านสักสองวัน
โอ้ทำไมพี่
จะไปดูจะไปดูนี่
ชอบใช่ไหม
เออถ้าเธอเขาแบบ
พี่จะไม่ได้ดู พี่จะมัวแต่เช็คขี้มูกให้เขาดิฮะ
เจ๊
เป็นหวัดเป็นหวัด
ตลอดเลยชอบมากชอบมาก
คุณเท่งเอาน่ารักอีกสักหน่อยไหมหรือว่าหวัดเสียว
ผมแปลกมากครับ
อะไรว่าหน้าคุณหม่ำแปลกยังมีของที่แปลกกว่าหน้าคุณหม่ำอีก
มีครับ มนุษย์พันมือ
โห
สองมือก็จะไม่หวัดไม่ไหวแล้วเท่งเอ้ยพันกันเนี่ย
พันมือขี่มอไซค์ล้มนี่ถลอกเขานั่งพันมือ
ไม่ใช่ละ
อ๋อมนุษย์พิการแล้วมนุษย์พิการแล้ว
ยอดมนุษย์พันมือ
เออ
อย่างน้อยอย่างน้อย
โอ้โห โอ้โห
ฝึกเป็นโรงเรียนเลยเนี่ย
โอ้ยังเป็นเมืองเลยอ่ะ
เขาเป็นเรียนเขาเรียน
โอ้ โอ้โห โอ้โห มากมายเยอะแยะเลยนะเนี่ยได้หมด โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไม่หล่นเลย
โอ้ เออรอดไปได้ โอ้
ก็คงเป็นที่สอน
สุดยอดทั้งสามอันเลยดีใช้ได้
อันที่สาม เป็นไงมาไหม
อันที่สาม
ท้าคนชนคลิป
ยีจะมาพันมือตรงนี้นะ
อันนี้เป็นแสนมือเลยล่ะพร้อมแล้วเอามาเลย
ของเท่ง
เอาละ อะไรครับ โอ้เป็นเรื่องใหญ่ละเป็นเรื่องใหญ่ละเราเห็นในคลิปนะมันมีการโยนกันเกิดขึ้นนะฮะคุณอะไรครับ
ผมคิวกรุงเทพแซ่ลิมครับผม
คุณคิว
กิ่งค่ะ อาริรัตน์ค่ะ
น้องกิ่ง ยังไงคืออะไร
เอ่อที่ผมเล่นเป็น
โชว์อะไร
juggling ครับผม
juggling ก็คือโยนโยนไปตะกี้เนี่ยนะ
ครับผมการโยนครับ
อ่า
มีห่วงมีเป็นคลับครับอ่าคลับก็เป็น pin โบลิ่งอะไรประมาณนั้น
โชว์ดีกว่า ในมือนะเป็นพินโบลิ่งนะฮะขนาดยาวนะแต่ว่าอีกมือซ้ายเนี่ยมันรู้สึกจะเป็นดาบนะฮะเนี่ย โอ้โหเพิ่มความเร็วมาแล้วครับ ลอดขาแล้วครับแล้วเพิ่มความเร็วไปด้วยครับตอนนี้ โอ้โหเร็วครับ โอ้โหเลี้ยงไม้แล้วฮะทั้งมือทั้งแขนทั้งขา เฮ้ย โอ้โหนิ้วจุดไฟเลย เอาละครับโคมไฟ โอ้ โอ้โหแล้วหน้าด้วยนะครับตอนนี้ โอ้โหแล้วต่อเนื่องอีกที ไม่พอเอาอีก โอ้โหยังคาอยู่เลย โอ้ เอาละครับพวงแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ไอ้ที่ควบคุมไม่ได้อย่างนี้อย่างไรครับ ไปแล้วครับพวงแล้วครับ แล้วสปีดเองด้วยฮะตอนนี้ โอ้โห โอ้ยพ่อสปีดครับตอนนี้ โอ้โหไม่มีใครเอาเลยทุกคนหนีหมดเลย ปิดตาครับปิดตาโหน่ง มาแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นอาโหน่ง
เมื่อสักครู่นี้พี่หน่องตรวจตรวจเช็คกันแล้วนะคะ
ผมปิด
ว่ามองไม่เห็นทั้งสองด้านนะคะ
จ้าโอลิฟ
นะคะ
คิดแต่สิ่งดีๆโหน่ง
ใช่ชั่วโมงนี้ต้องคิด
ยังไงก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว
พี่หน่องมีอะไรจะสั่งเสียไว้ไหมคะ เอาแล้ว พร้อมนะคะเก็บไปแล้วพร้อม
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวทีแรกมันก็พลาดแล้วอะ
โอ้ยโอ้ยมาตามเสียงเลยอะ
พี่หน่องมองไปด้านหน้าตรงๆไว้นะคะ
เฮ้ยเห็นไหมเรา ยังยืนอยู่นั่นแหละ โอ้พี่เอ้ยตามปิ๊บปิ๊บ
พี่หน่องมองไปด้านหน้าตรงๆนะคะ
โอ้ใครจะไปมองตรงนู้น โอ้
โอ้
ดูมันสิ
ย โอ้ย
โอ้โหเฮ้ย
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งบีบนะ ให้มันตัดสินใจก่อน
พี่หน่องมองด้านหน้าตรงๆค่ะมองด้านหน้าตรงๆนะคะ จะเปลี่ยนใจมีอะไรสั่งเสียก่อนไหมคะ
ยังไม่ตาย
อ่ะ
เฮ้ยเห็นไหม
โอ้ ย
โอ้ย
น้องเอ้ย อย่าเอ็นหลังมานะน้อง
แค่หันมีดก็โดนแล้วอะ
พี่หน่องมองไปด้านหน้าตรงๆนะคะ
โอ้กูมองฉันกูไม่ดีเหรอ
ชัวร์นะชัวร์ ตรงนี้นะฟังเสียงดีๆตรงนี้นะโอเคนะ
ออกรายการทีวีพูดจาสุภาพสุภาพเฮ้ย
มันไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่นี่มันแขนเขา
เอาทะเลาะกันก่อนไหมเนี่ย
ชัวร์ชัวร์ค่ะชัวร์
โอ้ยไปอย่างนั้นมันก็สั้นลงกันดิก็ยืนตรงนี้ดิ
ค่ะได้ค่ะ
มันให้เราขยับมือมาอย่างนี้ มันก็เหลือแค่นี้ เอาดีเออให้มันยาวๆนิดนึง
โอเคค่ะ
เฮ้ย นี่ต้องเปลี่ยนคนบ้างเพราะแสดงไปแล้ว
ไม่เก่ง
คุณหมอไปไหนเนี่ย
ครับครับเข้ามาแล้ว
เอางี้ขอสักสักท่านหนึ่งมาเร็ว
ไม่มีใครว่าสักคนเลย
พอยังอันนี้จบเลยที่สุดท้ายเอาอีกเหรอ
ชัวร์
อีกครั้งหนึ่งยังไงมีแขนซ้ายกลับบ้านแล้วแน่นอนค่ะ
เออมีแขนซ้ายอยู่แล้วทีนี้คือ
ไม้
พอใจไหมคะอย่างนี้มีแขนซ้ายแขนขวากลับบ้านแน่นอน
มันบ้าวะเนี่ย
มือไขว้หลังค่ะ ค่ะ
โอ้ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยใจเย็นๆดูก่อนดิ
ฟังเสียงดีๆนะชัวร์นะชัวร์นะอย่าให้เหมือนลายที่แล้วนะ
เร็วเร็วเร็ว
โอเคนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
คะ
รายที่แล้วคืออะไร
อ๋อผู้ชมรายที่แล้วอะค่ะ
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นอะไร
โอเคไม่บอกก็ไม่บอก
เออทีเดียวปุ๊บบอกทีเดียวเลย
หาย
แตงกวาใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวมือมานะคะ
ทีเดียวนะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
รางวัลเล็กๆน้อยๆ
โอ๊ย เสียงแขนขาดเสียงหัวขาดได้แค่นี้เหรอ โอ้ มีนักข่าวไหมเนี่ย
ยังไม่จบครับท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวมาครับจะเลี้ยงตัวได้หรือไม่ครับ เอาละฮะ
Dirty, sexy, money. Dirty, sexy, money.
โอ้เข้าไปครับครับที่มาทางซ้ายครับ
Dirty, sexy, dirty, sexy, money.
โอ้โหเข้าหัวเข้าหางแล้วออกมาแล้วครับโอ้โหทีเดียวนะครับอย่างรวดเร็ว
Dirty, sexy.
จะไปทางก้นฮะแต่มันผ่านไม่ได้แน่นอนนะฮะเพราะว่าตัวโอ้โหไปครับไปครับไปทางหัวแล้วครับ ติดอยู่ฮะติดอยู่ครับ โอ้โห โอ้โห มีความสุขมาก ชุดใหญ่ๆชุดแบบมหัศจรรย์พันลึกทั้งสิ้นเลย
เยอะเลยเยอะ
แล้วก็มาจากคลิปด้วยนะฮะแล้วก็มาถึงตรงนี้ด้วยแล้วก็มาโชว์มาแสดงด้วย
ครับผม
แล้วมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันอดไม่ได้มันต้องมีการท้ามาเทลมีมาครับ
มอบเครื่องสำอางเทลมีไปก่อนเลย
ขอบคุณมากครับผม
เอาละ
เอาเดี๋ยวจะน้อยแน่เอาเอาคืนไป
เราขอท้าอะไรดีผสมผสานเลยเอาจุดยากๆมารวมกัน
ค่ะ
เนี่ยไอ้ไอ้โต๊ะตัวเล็กเนี่ยนะฮะแต่อยู่บนกระบอกเนี่ยที่ตะกี้ยงโยยงหยกนี่แหละตะกี้มันเล่นห่วงใช่ไหม ผมจะให้ยืนบนเนี้ยแต่ว่าโยนไฟดีกว่าสามอันแต่ตะกี้มันทำไปแล้วมันยังไม่สะใจคุณเอาไม้แผ่นนี้มาทำไมเอาแก้วมา เอาละวางตรงนี้ได้ได้ ผมขอสองชั้น ไม้กระดานเนี่ยสองชั้น สักสิบวินาทีได้หรือไม่ได้ เอาละมา นั่งก่อนเลย
ได้ครับ
โอ้โห มั่นใจ
ผมเป็นกำลังใจให้ครับพี่
อ่าดีมากดีมาก พี่ส้มแพ้ไม่ได้
ได้ครับ
อ่า
เพราะว่า
อ่าเพราะอะไร
ชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
โอ้โห ดีมาก เอาละส้มได้ไม่ได้ ได้อีก เพราะอะไร
ผมมั่นใจว่าทำได้ครับ
ตกลงได้ทั้งสามคนเลยนะครับเอาละ ให้เวลาทำสมาธินะฮะชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day ผมจะให้ยืนบนนี้แต่ว่าโยนไฟดีกว่าสามอัน โอ้โห
ไต่ไป ไต่ครับตั้งจิตดีๆนับหนึ่งถึงสาม อีกทีอีกทีอีกทีเอา